อยู่กันใน Skill Legends Royale นะจ๊ะ เราเว้นวรรคนานซะด้วยดิ นะผมเช็คก่อนผม record หรือยังผม record แล้ว อยู่กับพี่โฮลี ไน แล้วตอนนี้พี่โฮลีไนตัวเปล่าครับ เจอกับ Venom Sorcerer นะครับ ก็คือ ตัว meta สายพิษแล้วเราเป็นเอา meta ที่อยากจะโชว์ศักยภาพนะครับ แล้วตอนนี้หวดกันรัวๆแล้วเขาปาพิษมาลูกนึงเราปาค้อนกลับไปที่หัวเขา แต่พิษตอนนี้แรงมากๆ ดาพิษมาเมจพิษ กับ damage กายภาพแทบจะเท่ากันแต่ของเรา damage ulti ยังเบาอยู่นะครับ แต่ว่าเราลงหัวไปก่อนครับแตก ชนะด้วยอะไรครับเนี่ย ก็ตอนนี้เราจะเป็น boss map กัน เราจะตีรัวๆหรือจะหลบรัวๆดี อยากตีหรืออยากหลบครับ ตอนนี้ ผมคิดว่า ผมจะหลบรัวๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอา healing attack healing ไปเพื่อให้เรามี heal หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป shield dodge ครับเพื่อให้ ตอนที่ dodge แล้วเพิ่ม shield ขึ้นมา ก็จะโฟกัสไปที่การ heal ที่หลากหลายรูปแบบแล้วก็ การ dodge นะครับ มาเจอพี่แกสายหลบนะ ตัว Holy Knight สายหลบ ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน แต่ตานี้มันน่าเล่นซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่า ตัวตีกายภาพเยอะนะครับ เราจะมาแก้ทางเขากัน แต่ต้นเกมเราจะไหวกับปีศาจร้ายหรือไม่นะครับ แล้วตอนนี้ปีศาจร้ายกำลังซอยเราปา ขวานปักหัวเขาปาหอกปักหัวเราเช่นกันครับ และ ulti เรากำลังจะมา ulti เราลงหัวเขาแต่เราตายก่อนครับเสี้ยววินาทีเท่านั้น โดนไปเจ็บอย่างหนักหน่วงครับ4 damage จากปีศาจร้าย Divine Warrior แล้วผมจะไปที่ เมื่อเลือดลดจะ heal กลับมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว healing attack เราจะค้างไว้แค่หนึ่งนะครับ เพราะเราจะ เน้นการ heal ที่หลากหลายรูปแบบนะครับ สาย heal เนี่ยมันไม่ต้องมีเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปที่ Attack Mid ไหมหรือจะไป dodge กันดี ผมว่าไป Attack Mid แล้วกัน และเราก็จะไป Healing จะแปะ wound ครับ แต่หรือในการซ้ายดีกว่า ตอนนี้เรายังไงดีลังเลเหลือเกินนะครับ ว่าเราจะไปทิศทางไหน ถ้าเราจะไปสาย heal dodge หนักๆ เราอาจจะต้อง ไปที่การ heal มีกว่า 30% ที่จะแปะ wound หรือไม่นะครับ ผมกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ เพราะไม่มีใครซื้อแย่งซื้อแน่นอนแล้วสาย heal ของเราจะได้โชว์ศักยภาพนะครับ แล้วตอนนี้ พี่คนเถื่อนกำลังตีเรารัวๆ แล้วเขาจับขึงแล้วเขาซอยเราแต่ว่า ulti ลงหัวเขาตายครับ แล้วใครจะไหวกับผมอะ ก็ฝากแจกไปก่อนนะผมเอา Healing Wound นะตอนนี้ผมจะลองเล่นสาย Heal Dodge นะครับ และ Dodge มา ผมซื้อไปเลยแล้วกัน Dodge พิษตอนนี้ อาจจะเป็น Heal Dodge แล้วก็ Fury นะครับ Rage Heal Dodge Rage นะครับผมจะไปที่ Dodge ก่อนนะครับ และเราก็ไป HP Agility ครับ ใช้ค่อนข้างคุ้มเพราะเราเดี๋ยวเราจะเล่น Dodge ผมไป HP Rage ดีกว่า แล้วก็ไป Healing Rage ด้วย HP Heal Dodge มาแล้วนะครับ ซื้อไม่ทันครับโมแต่โมนะ ก็ตอนนี้ว่าจะเล่นสายดบรัวๆนะครับ สายดบสาย heal นะครับ แล้วก็ damage หลักเดี๋ยวอาจจะมาจากพิษหรือเปล่าครับ มันไม่แน่ใจว่า damage เราจะมาจากไหนนะตอนนี้ มาจาก ulti ก็พอได้อยู่แต่มัน damage มันน้อยนิดนะครับ ulti ลงหัวไป คิดว่าผมจะเอาพิษมาแบกนะครับ ก็อาจจะเป็น heal ดาบแล้วก็ rage ครับ ลองเล่นดูนะ เอ้ย heal dodge แล้วก็ rage พิษนะครับ น่าจะประมาณนี้ตานี้ แล้วตอนนี้เราไปยังไงดีเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ขอ refresh ดูก่อนนะครับ อยากจะเก่งไวๆ ต้องอะไรต้อง borrow contract หรือเปล่า อยากเก่งไวก็ต้องสิ่งนี้นะครับ เราจะกลับมาตึงแน่นอน มาลองดูกับพี่ Holy Knight ตัวนอกเมตาจัดๆนะครับ กับสาย dodge ของเขา และ damage ที่ไม่มีเลยนะครับ ผมเอา Healing โล่มานะครับ แล้วก็ dodge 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 เพิ่มเลือดนะครับ Healing Dodge และผมจะข้ามสาย HP ไปก่อนนะครับ เราไม่ได้ใช้ HP เอ้ย Shield Size เอามาก็ได้นะครับHealing Rage ผมจะซื้อติดไว้นะครับ แล้วก็Shield Dodge แล้วก็ Base Dodge แล้วเราซื้อไม่ทันใน Fury แปะพิษเอามาก่อนนะครับ Life Steal Damage เอามาในกาไซเอามาแบกเรานะครับ ผมเอา Healing Dodge ก่อน เอา Anti Poison Dose เอา Natural Heal ซึ่งซื้อไม่ทันนะครับ เงินมากมายเหลือเกิน แล้วตอนนี้เราเจอกับ Evil Breaker แล้วตอนนี้ซัดกันคนละหมัด 2 หมัดหมัด 2 หมัดเลือดแทบไม่ลดกันเลยถ้ายังดูเชิงอยู่ และตอนนี้ Evil Breaker เป็นมวยรองครับเลือดลดไปก่อน แต่ว่าเราค่อนข้างได้เปรียบแล้วเขา ulti ใส่หัวเรา ulti ใส่หัวเขากลับนะครับ แล้วยังไงต่อดี ตอนนี้เลือดลดเหลือครึ่งนึงแล้วพี่ Evil Breaker อาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรือเปล่ากำลังจะเสียชีวิตในเร็วนี้แล้วเขาพยายาม ulti สวนกลับมาแต่ว่าไม่ไหวหรือไม่ แล้วยังซอยอยู่ ulti ลงหัวไปใกล้จะตายแล้วอีกนิดเดียวครับซอยซอยรัวรัวแล้วแตกครับ มันชาติ มันตัวคนภาคเลย <laughs> คนดูบอกว่าอะไรวะ ออกไป base shield ต่อนะ แล้วก็ ผมจะเอานี่ครับ poison แปะพิษนะครับ เราจะเอา heal จากหลายหลายรูปแบบ แล้วก็ แปะสถานะจากหลายรูปแบบแล้วเราเอา combo กับ rage นะครับ แล้วก็ไปสาย dodge ด้วย คนดูบอกว่าพูดอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวจะได้เห็นภาพเร็วๆนี้นะ แล้วก็นี่ครับ shield rage นะ เปลี่ยน โล่เป็น rage นะ แล้วก็อย่าลืมเป็น healing rage สาย HP อาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับ ยังไม่อยากได้อะไรเลย แล้วตอนนี้เจอกับเวนอมดากูเนียสาย HP และ เขาจะทนทานการ heal ของเราไหวหรือไม่ และตอนนี้พิษแบกเราแล้วพิษเป็น damage หลักครับ shield size damage น้อยนิดแต่ก็มี แต่ก็มา ulti ลงหัวไปก่อนเลือดเหลือครึ่งหลอด และเขาจะตีเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเลือดของเราที่เสียไป แต่เขาก็ใกล้ตายแล้ว น่าจะไม่ทันครับ ตอนนี้เราชนะไปแล้วครับ ด้วย damage พิษมากมายมหาศาลครับจากตัวเราซึ่งเราไม่ใช่สายพิษไม่รู้มายังไงเหมือนกัน เขาน่าจะเป็นสายพิษกว่าเราหรือเปล่า ครับ แล้วก็จะ refresh ไปก่อนครับ การโจมตีกายภาพไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมจะไปที่ dodge heal นะครับ แล้วก็ dodge shield ต่อไปเลย HP rate ยังก่อนนะเราไม่ได้เล่นสาย HP นะ Counter Attack รู้สึกว่า อาจจะไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่าผมไป dodge shield ก่อนละกัน แล้วลอง refresh ดูสักทีนึงมีอะไรน่าสนใจหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราเจอ Prevention Shield ครับ ซื้อไปเลยนะครับ ไม่เคยกักอยู่แล้ว ดอกเบี้ยไม่รู้จักนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยคืออะไร อาจจะลืมกันไปก่อนก็ได้พี่ชาย เดี๋ยว แล้วเราอาจจะซื้อ Healing Poison นะครับ แล้วตอนนี้เราเจอกับเต่าสาย heal แต่ heal เขา2ดาว heal เราดาวเดียว ไม่รู้ใครจะ heal ไหว ใครจะ heal ได้เยอะกว่ากันครับ และตอนนี้เราพยายามปา skill ไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เขาค่อยๆละลายจากพิษนะครับ พิษจะค่อยๆกัดกินหัวใจเขา ทรมานอย่างช้าๆ ให้ค่อยๆตายอย่างทุกข์ทนทรมานนะครับ และเราก็ยังคงหวดยังคงปาต่อไป ulti ลงหัวไปแทบไม่ลดเพราะว่าโล่เขาหนามาก แต่ไม่ใช่ปัญหาเรายังคงซอยต่อไป เรายังคงตีอย่างไม่หยุดยั้งแล้วเราซอยเร็วขึ้นเซลลอยขึ้นเร็วขึ้น ulti ลงหัวยังไม่ตายถึกมากตอนเลือดเขาได้เข้าแต่เขาตายซะก่อนนะครับ บอกว่าเลยว่าไม่ธรรมดาจริงคุณโฮลี่ไนท์ตนนี้แล้วผมไปที่ Healing Poison และผมจะ อยากได้ damage เพิ่มเติมผมเอา Therapy Ray มานะครับ และยังไงต่อแล้วตอนนี้จะไป Fully Dodge ครับ Fully Dodge เสร็จตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนก็ขอ refresh ดูทีหนึ่งและตอนนี้เงินเราหมดแล้วลืมเก็บดอกเบี้ยนะครับ เกิดสถานการณ์วิกฤตนะครับ ลืมเก็บดอกเบี้ยแล้วพี่ขวานเขาชูขึ้นมาทำไมผมไม่รู้ เขาอาจจะอยากโชว์อยาก act และตอนนี้ถึงเวลาพี่แกได้เฉิดฉายหรือเปล่า พี่แกพร้อม act แล้วนะครับ มาเจอกับป้าพิษมหันตภัยสาย dodge แล้วป้าแกเรื่องสาย dodge ซะด้วยครับป้าแกอาจจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแล้วตอนนี้ มาหวดกันดูก่อนครับ Shield Strike damage Shield Strike จากป้าแกเยอะมากตอนนี้เป็น combo ของสาย wound และสาย dodge และ ulti ลงหัวป้าแกไปแล้วแกป้าแกตายครับ ulti ทีเดียวเท่านั้นครับจบชีวิตป้าลงไปอย่างสวยงาม พี่โฮดี้ไนท์เต้นอย่างดีใจนะครับ ผมจะ refresh สักทีนึงครับรอดูว่ามี skill อะไรน่าสนใจหรือไม่และผมเจอ Pre Battle Poison ผมจัดมาเลยครับ แล้วกลับไปแวะดูเพื่อนบ้านกันบ้างว่าเพื่อนบ้านของเราเป็นยังไงครับตอนนี้เพื่อนบ้านของเราคุณปีศาจร้ายดีไววอริเออร์ครับ เขา snowball มาอย่างน่ากลัวเลยครับเขาหยิบดาบมาแล้วชนะไป ได้เงินมา480โก6เท่าไหร่ได้48 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48ชนะมา8ตาติดนะครับ บอกเลยว่าไม่เคยแพ้ใครเลยปีศาจร้ายดีไววอริเออร์ตัวนี้ ตอนนี้เราจะได้เห็นถึงพลังของปีศาจร้ายหรือเปล่านะแล้วเรามาเจอกับปีศาจร้ายดีไววอริเออร์ครับแล้วตอนที่ซัดกันไปเขาปาหอกกลับมาแต่เลือดโล่เรายังหนาอยู่ damage ไม่ค่อยลดแล้วเรามี heal สู้ด้วยเลือดเขาลดเรื่อยๆแต่เลือดเราก็ลดเรื่อยๆเช่นกันครับตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบเล็กน้อยแต่เขาขึ้นสถานะ Fury นะครับแต่ว่าเรา ulti สวนไปเขาใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นแล้วเขาใกล้แล้วใกล้แล้วแตกนะครับ คุณโฮดี้ไนท์ยัง คงแข็งแกร่งนะ ผมจะ refresh ดูสักหนึ่งทีว่ามีสมบัติอะไรน่าสนใจหรือไม่แต่ตอนนี้ยังไม่เจอสมบัติอะไรน่าสนใจเลยผมคิดว่าผมจะ หยิบหมวกไวกิ้งมาก่อนนะ เนื่องจากเราเป็นอัศวินนะครับเราก็ต้องสวมหมวกเกราะเหล็กนะครับ อาจจะลืมพกมาจากบ้านแต่ไม่เป็นไรเราหยิบเอาจากสมบัติก็ได้นะ เราจะไปกันต่อที่ Fury แปะ wound นะครับ แล้วก็ Forget Pain ไม่จำเป็นเพราะเราไม่เคยบาดเจ็บนะครับ เราฮิวขึ้นสู้ตลอดตัว Attack นี้ผมว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะตอนนี้เราค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับ ตอนนี้เราต้องเลือกระหว่าง Deft Mastery กับ Shield Strike นะครับเป็น choice ที่ค่อนข้างยากแต่ Shield Strike ค่อนข้างไร้ประโยชน์กับเรานะผมจะไปที่ Deft Mastery ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะรอเก็บเงินครับ ก็อยากได้ทั้ง Poison Dose แล้วก็ Fury Poison เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้อย่างฝั่งฝันหรือไม่แต่ว่าถ้าเราอยากจะ แปะ stack dodge เยอะๆเนี่ยแปะ stack shield เยอะๆเนี่ยจะต้องไปโฟกัสที่สาย dodge ก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่กับ คนเถื่อน Wolf Rider นะครับผู้ที่ จับขึงและตีฟรีนะครับและเลือดเขาไม่ลดเลยไม่รู้เพราะอะไรแล้วเขาฮิวจากอะไรมากมายไม่รู้เรา ulti ลงหัวไปก่อนนะครับและตอนนี้ปัดส่วนกันเขาตีเขาจับขึงและเขาตีฟรีตีฟรีตีฟรีเรื่อยๆตีฟรีเรื่อยๆแล้วฮิวเลือดเราได้กลับมาเราได้ dodge รัวๆ ulti ลงหัวไปก่อนอีกหนึ่งทีแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างสูสีครับไม่รู้ใครชนะเขาแล้วเขาจับขึงที่เราแต่เราอยู่ในสถานะ Fury เราจะเก่งขึ้นหรือไม่และตอนนี้เลือดสูสีมากคนละครึ่งครับตอนนี้ไม่รู้ใครจะตายก่อนเป็นโครงการของรัฐบาลหรือเปล่าไม่รู้ ulti ลงหัวไปแล้วเราใกล้ตายแล้วเราจับขึงแล้วเราแตกครับ โดนไถตังค์อีก30 บาทด้วยนะครับ บอกเลยว่าโหดเหี้ยมจริงๆครับ ผมไปที่ dodge poison ก่อนนะครับ ผมจะ refresh อีกทีหนึ่งแล้วซื้อ poison code เราจะไม่ได้ไม่โดนจับขึงแล้วตีฟรีแบบเมื่อกี้นะครับผมจะไปที่ dodge boost ครับ และก็ไปที่ refresh ก่อนนะครับ fully wound และตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ก็เราอาจจะซื้อ attack ซื้อ shield attack ไปครับ เพื่อใช้ def mastery ให้คุ้มค่านะครับ อยากรู้เหลือเกินว่าศัตรูต่อไปของเราคืออะไรนะครับ มันถึงเวลาแล้วนะครับ เรามาเจอกับ พี่โล้นสายวูนแล้วพี่โล้นสายวูนเล่นสาย HP ครับอาจจะอยากยืนนานๆ แต่ว่าและตอนนี้พี่จะยืนไหวกับผมหรือเปล่า แล้วตอนนี้ Holy Knight ซอยยังซอยเบาๆอยู่ครับซอยไม่ถี่แล้ว ulti ลงหัวไปก่อน แต่ก็พี่ Holy Knight ก็ damage รุนแรงมากแล้วเขาก็ตายไปจากพิษบาดแผลไม่ไหวครับ โดนพิษกัดกร่อนครับ ร่างกายแตกพ่ายครับตอนนี้ ก็พี่โล้นสายบูนที่เป็นผู้ใช้พิษที่แพ้พิษนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนี้ไปที่ Fully Wound ก่อน จัดไปที่ Life Steal Damage ผมจะ refresh สักทีหนึ่ง เราเจอ Shield Smash ครับเราหยิบ Shield Smash มาเลย แล้วก็รอหยิบ Pre Battle Wound Pre Battle Shield ตาหน้าครับ และตอนนี้เราเป็นสายอะไรไม่รู้นะครับ ค่อนข้างจะสเปะสปะสปะสเปะนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ เรายังเก่งอยู่นะครับ ส่วน late game เราจะ สู้ได้ไหมค่อยว่ากันครับตอนนี้ ไม่กังวลเท่าไหร่ครับ ได้เงินมาจากหมวกไวกิ้ง 90 บาทแล้ว ตัวดอกเบี้ยได้มา 400 จากการเก็บดอกเบี้ยนะครับ ก็มาดูกันว่า Holy Knight ของเราจะเจออะไรต่อนะครับ ตอนนี้ Holy Knight ของเรามาเจอกับ Evil Break แล้วเขาโชว์ขวานมาโชว์หนึ่งที และก็ยังไงผัดกันซอย ผัดกันซอยพลอยกันสัตว์ ผัดกันซอยพลอยกันสัตว์ แล้วก็ตอนนี้ ulti จะมาแล้วหรือไม่โดน ulti เรา ulti ลงใส่หัวเราไปก่อนแล้ว ulti เรากำลังจะมาแบบมันขึ้นยากเหลือเกินอาจจะโดน แบบนี้คืออะไรคือ Energy Cost ครับเราโดน Energy Cost เข้าไปครับ อ๋อไม่ใช่เป็น talent ของ Evil Breaker ที่ทำให้เมื่อเอา damage กายภาพ 75%ครับมันกลายเป็น ลด Energy ของเราหนึ่งหน่วยนะครับ บอกเลยว่า เป็น talent ที่น่ากลัวนะครับ ผมจะไปที่ Fully Wound ต่อนะครับ แล้วผมจะ refresh ดูสักหนึ่งที ไปที่ Healing Rage ครับ อันนี้ผมซื้อติดไว้แค่หนึ่งเท่านั้น ผมจะ refresh ต่อ แล้วเราไปที่ Poison Shield ครับ และของดีมาครับ Medical Explosion ระเบิดใส่หัวอย่างตูมตาม และผมจะยอมเสียดอกเบี้ย10 บาท เพื่อขึ้น 3 ดาวสาย HP ก็คือ Wound Healing ครับ ดอกเบี้ยคืออะไรไม่รู้จักนะ และตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะพบเจอกับใครต่อ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะได้เฉิดฉายครับ มาเจอกับพี่เต่า พี่เต่าสายอะไร พี่เต่า สายฮิวเช่นกัน และตอนนี้ตบกันรัวๆ แล้วต่างคนต่างฮิวต่างคนต่างฮิวสู้กันไปยื้อกันมา แต่ว่า damage พิษของเรามหาศาล damage ของเขาส่วนมากมาจาก Therapy Ray และ Therapy Ray เจาะเกราะเรา ส่วนเราก็เจาะเกราะเขา ไม่รู้ใครแตกก่อน แต่ว่าเราชนะไปอย่างฉิวเฉียดครับ ผมจะ refresh หนึ่งทีนะครับ ไปที่ Healing Rage Poison Code ครับ และจัดไปที่ Poison Code 3 ดาวไปเลย บอกเลยว่าอึดถึกทนนะครับ เป็นสาย dodge ที่ไม่ได้ซื้อ dodge เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเป็นสายอะไรกันแน่ หากเราหลอกตัวเองได้ศัตรูก็จะไม่รู้เราเล่นสายอะไรเช่นกันนะครับ ดังนั้นอย่าได้ไปเกรงกลัวนะ แม้แต่เราเองก็ไม่รู้ว่าเราคือสายอะไรฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่มีทางรู้เช่นกันนะ แล้วเรามาเจอกับป้าพิษตัว meta สาย dodge ไม่รู้ป้าแกคิดอะไรอยู่แต่ตอนนี้เราหวดแล้วหรือป้าแกจะหลบ damage จากเราแต่โดน Therapy Ray ไปโดนพิษไปต่างคนต่างแปะพิษแต่ป้าแตกก่อนครับเนื่องจากตัวบางเกินไป เลือดน้อยเกราะน้อยนะครับชีวิตก็จะลำบากนิดนึงครับ ป้าอาจจะ comeback ตอนที่มี medical explosion ไม่ใช่ ไม่ใช่ medical explosion ป้ามี skill mystic ของสาย poison ครับ ผมจะไปที่ dodge wound ครับ HP rate อาจจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ผมจะไปที่ shield dodge ครับ แล้วก็ เป็น poison healing damage หลักมาจากพิษ แล้วก็ไปที่ damage mastery ของสาย wound ครับ เราค่อนข้างจะจับฉ่ายนิดนึง จับฉ่ายจ่ายฉับนะครับ อาจจะต้องซื้อ skill สาย wound ไว้อย่างละหนึ่งนะเพื่อให้ใช้ damage mastery ได้คุ้มค่า เป็น Holy Knight ที่ทำตัวเหมือนกอบบินนะครับ เล่นทุกสายไปเลย อยู่กับ Divine Warrior ที่กำลังซอยเรา ส่วนเราก็ซอยเขาและแต่เขากำลังติดพิษตายไปเองนะ อาจจะเหนื่อยครับซอยจนเหนื่อยแล้วก็ หอบเป็นลมตายนะ โดยที่เรายังไม่ทำอะไรเลย ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณ Divine Warrior ด้วยนะครับ เนื่องจาก talent ของพี่แกทำให้พี่แกเจ็บหนักกว่าปกติครับ ก็โดนไป8 damage แทบจะแตกในทีเดียวนะครับ ต่อไปเราโฟกัสไปที่ Healing Shield ครับ และเรากดไปที่นาฬิกาทรายครับ เพื่อเอาใช้ Damage Mastery ให้คุ้ม แล้วเราจะไปที่ Poison Damage ต่อนะไอ้ Poison Healing ต่อนะ แล้วก็ Shield Healing ตัว Natural Heal ช่วง late game ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แล้วครับ ผมจะไป Fully Heal Fully Wound ที่ขึ้น 5 ดาวครับ และต่อไปที่จะไปHealing Dodge ให้ขึ้น 5 ดาวเช่นกัน รอซื้อ Fully Regenerate ในตาหน้าครับ ตานี้ถ้าซื้อไปเราจะเสียดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะครับ เราจะอดทนไว้ก่อนแข็งใจไว้ครับ เราคิดว่าเราทนไหว เนื่องจากตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งในตารางด้วยสายมั่วนะครับ เล่นมันทุกสายไปเลยครับ และตอนนี้เจอกับพี่โล้นพี่โล้นสาย HP ไม่รู้เขาตึงหรือยังแต่เราตึงมานานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็วัดกันไปคนละหมัดสองหมัดหมัดสองหมัดนะครับ เขาใช้ HP Strike ทำ damage ใส่เราแต่ค่อนข้างโล่เราค่อนข้างหนาครับ ulti ของเขาเจอ ulti ของเราสวนกลับไป และตอนนี้เขาใกล้ตายแล้วเขามี skill ที่สองเด้งขึ้นมา แต่ว่าเขาก็จะตายอยู่ดีครับ โดยความโหดเหี้ยม ความน่าเกรงขามของขวานของ ค้อนที่เราถืออยู่นะครับ เราจะไปที่ Fully Regenerate อีกทีนึงครับเพื่อให้เรายิงได้แรงขึ้น ผมจะไปที่ Wound Attack เพราะใช้กับ Damage Mastery ที่คุ้มค่านะครับ และเราจะไปที่ Poison Wound เอ้ย Poison Shield ครับ ต่อไปเราจะกดไปที่ Healing Wound ก่อนนะครับ ยอมเสียดอกเบี้ยนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราอยากชนะตานี้ผมคิดว่าผมจัดไปที่ Poison Healing เลยดอกเบี้ยผมไม่รู้จักนะ ผมไป Life Steal Damage 3ดาวเลยครับ เพื่อจะดึงศักยภาพออกมา และนี่มัน late game แล้ว ใครเขาเก็บดอกเบี้ยกันผมไป HP Shield ต่อเลยเพื่อใช้ combo กับDef Mastery ครับ skill Mystic ไม่มีสายทรงสายอะไรไม่รู้ครับเล่นมั่วซั่ว แต่ตอนนี้พี่ Holy Knight มาแล้ว พี่ Holy Knight เจอกับเต่าเต่าสาย heal ที่ไม่รู้ใคร heal ใคร แล้วต่างคนต่างหนานะครับต่างคนต่าง heal หนัก และ damage ฉูดฉาดนะครับ ulti ใส่หัวไปแต่เขายังหนานะครับ มีโล่มากมายแล้วมีชีวิตที่สองแต่ก็แตกอยู่ดีครับ อาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เราตบไปกับ mirror เขาแล้วต่อไปจะเจอตัวจริงครับ นอกจากยืนนานผมจิบ Time Curse ไปอย่างคุ้มเลยนะครับ และอย่างที่พูดไปเราหยิบ Time Curse ไปอีกสักทีหนึ่งให้เขาได้รู้ซึ้งนะครับ ผมจะ refresh สักทีหนึ่งเผื่อมีของดีนะครับ ในเมื่อตอนนี้มันไม่ทันแล้วผมหยิบ Fury Dodge ไปนะเพื่อทำให้ dodge เรามากขึ้นตอนที่อยู่ในสตาร์ Fury นะ หากเราแพ้เราก็จะรอหยิบ Magic Dodge ครับใน ตาต่อไป และนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ของการเล่น Holy Knight สายอะไรก็ไม่รู้ใน rank Over King นะครับ บอกเลยว่า นี่มันอะไรครับเตีย skill Mystic ไม่มีเลย แต่เราเก่งมากๆ เก่งจากอะไรไม่รู้ไม่มีใครรู้ครับ และตอนนี้ เราหวดไปแล้วหวดเต่า เต่าติด Time Curse แต่ว่า damage เราอาจจะยังไม่เพียงพอแต่มันมา มันทยอยมา damage มันทยอยมา และมันแรงมากชีวิตที่สองได้ขึ้นมา แต่ว่าเราก็ยังแรงอยู่ และพี่เต่าเขาทนพิษแบบแผลไม่ไหวตายไปก่อนครับ ชนะอันดับหนึ่งไปแบบ ชิวๆกับ Holy Knight นอก meta แต่ฆ่าได้หมดทุกตัวนะ และสายอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มี skill Mystic นะครับ บอกเลยว่า อย่าไปหาเล่นตาม ก็ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คือ คอนเซปต์ของตาเนี้ยก็คือ เรา จะมีการ heal จากหลากหลายรูปแบบเนาะ แล้วพอมัน heal จากหลายรูปแบบเนี่ยมันจะใช้ไอ้พวก skill ที่มันเป็นเนี่ย30%คุ้มเห็นปะ เออแล้วก็ใช้ไอ้ dodge heal คุ้มแล้วตาเนี้ย heal ที่มัน late game โหดที่สุดอะน่าจะเป็น dodge heal ผมก็เลยเล่นสาย heal แล้วก็ dodge ครับ แล้วก็อยากให้ dodge มันเพิ่มขึ้นไปอีกผมก็เลยเล่นสาย fury ด้วยเพื่อให้มันติด fury ง่ายๆ แล้วก็ dodge เยอะๆ แล้วพอไอ้สาย heal กับสายเวทเนี่ยมัน combo กันด้วย skill นี้มัน5ดาวพอดี แล้วเผอิญว่าเรามี wound อีก damage ก็เลยมหาศาลนะแล้วก็มี damage แล้ว damage เล็ก damage น้อยนะครับ แล้วตัว wound มันก็มา combo กับพิษอีกนะครับทำให้พิษแรงมากๆนะ ก็คือเราจะถึกมากด้วยเพราะเราเป็นสายโล่กายธรรมชาติเนาะ เป็นตัวที่ฮิวหนัก โล่เยอะ พิษก็เยอะ dodge ก็เยอะนะครับ แล้วก็ wound ทำให้ damage ของพิษ damage ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแรงขึ้นมากๆนะ ก็บอกเลยว่าตานี้ damage เรา5,000นะหนักหน่วงมากเจาะเกาะเขาเกาะเข้า1,000ต้องโดนไป5,000นะ ก็เป็นการเล่นที่คิดมาแล้วคิดมาแล้วไม่ได้มั่วนะล้อเล่นล้อเล่น เออ <laughs> ถ้าไป late game กว่านี้อีกเราก็สามารถขึ้น4ดาวแล้วก็ skill mystic ได้ไปขึ้น4ดาวสายโล่ไปขึ้น4ดาว3ดาวสายพิษ แล้วก็ refresh หา skill mystic เนี่ยขึ้นสาย wound ได้นะครับ มันสามารถไปต่อได้นะ มันคิดไปแล้วโอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ